สวัสดีค่ะ ดิฉันส้ม เด็กหญิงจารุวรรณสายวัน เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหลวงค่ะ วันนี้ส้มจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับอดีตของบ้านคลองหลวง ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้วของเรานะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าพื้นที่ของโรงเรียนเราเคยมีซากวาฬอำแพง อายุกว่า 3,380 ปีเลยนะคะ
โดยการพบซากถูกฝังในพื้นที่บ้านคลองหลวง ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งคุณจิตติ วัฒนศิลป์ ค้นพบเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นพวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหลวง ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้การขุดซากวาฬอำแพงด้วยนะคะ
และปัจจุบันนี้ซากวาฬอำแพงได้ถูกเก็บรักษาไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปทุมธานีค่ะ และส้มได้นัดกับเพื่อนอีกคนนึงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติค่ะ
นักธรณีวิทยาบอกเราว่าการที่มีวาฬขนาดใหญ่มาตายในแผ่นดินที่อยู่ห่างจากทะเล 15 กิโลเมตร ในปัจจุบันตอบโจทย์ว่าในตั้งแต่อดีต 7,000-8,000 ปี น้ำทะเลลุกในแผ่นดิน สูงกว่าปัจจุบัน 4-5 เมตร กระจายถึงสิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรีบางส่วน เมื่อน้ำทะเลลดระดับลง มีตะกอนลงไปปิดทับทำให้ซากสัตว์ทะเลหายาก ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยค่ะ นี่ถือว่าเป็นซากวาฬบรูด้าที่สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่ค้นพบในไทย มีชิ้นส่วน 141 ชิ้น โดยเฉพาะชิ้นส่วนกะโหลกที่อลังการมาก ได้ส่ง DNA และตัวอย่างกะโหลก หาชนิดวาฬที่เดนมาร์ก และอายุผลออกมาช่วงมกราคม พ.ศ. 2564 มีอายุ 3,380 ปี
ค่ะ วันนี้ส้มก็หวังว่าพี่น้องนักเรียนทุกคนจะทราบถึงแหล่งภูมิศาสตร์ และรู้จักวาฬอำแพงของพวกเรามากยิ่งขึ้นนะคะ The Best History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต ดิฉัน ประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหลวง ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ